สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมถ้วยมันม่วงดอกไม้แบบประยุกต์ทำออกมาแล้วหน้าตาสวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ สีม่วงสวยจากมันม่วงไม่ได้ใส่สีแม้แต่หยดเดียวเลยค่ะ เพิ่มมูลค่าอัพราคาให้สูงขึ้นจะได้มีกำไรเยอะๆนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำมันม่วงไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงดีก่อนนะคะ แล้วก็ นำมาหั่นค่ะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดีนำมันม่วงที่เราหั่นไว้ ใส่ลงไปนึ่งเลยค่ะ ปิดฝานึ่งต่ออีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือจนกว่ามันม่วงของเราจะสุกนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ พอเรานึ่งมันม่วงของเราครบเวลา ยี่สิบ นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ไม้ตะเกียบจิ้มดูค่ะถ้าเกิดสุกนุ่มได้ที่ดีแล้วก็ปิดเตา ยกลงนำไปบดให้ละเอียดดีเลยนะคะ ใช้ส้อมแข็งๆหน่อยบดตอนที่ยังร้อนๆจะละเอียดง่ายละเอียดไวค่ะ พอเราบดจนมันม่วงของเราละเอียดได้ที่ดีแบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ พอเราบดมันม่วงของเราละเอียดได้ที่ดีแล้วต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวขนมถ้วยมันม่วงของเรากันต่อเลยนะคะส่วนผสมหลักเลยก็จะมีมันม่วงที่เราบดไว้ค่ะ แป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งเท้าเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็จะมีกะทิด้วยนะคะวันนี้แพรวเลือกใช้กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีคั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะบรรจุภัณฑ์แบบกล่องฝาแคปเปิดใช้ง่ายสะดวกแค่เขย่า บิด แล้วก็ เทค่ะ ใช้แล้วใช้ไม่หมดปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเก็บต่อได้อีก สามถึงห้า วันขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นของแต่ละบ้านนะคะ ผ่านระบบบรรจุแบบ ยู เอส ที ที่สะอาดถูกสุขลักษณะกล่องเดียวอร่อยได้ทั้งเมนูคาวหวานเลยค่ะ อร่อยดีคำที่มีคุณค่าและการันตีคุณภาพ เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกโดยเชฟชุมพลเชฟมิชลินสตาร์สองดาว สแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุ สิบ ล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปีสองและเมนูพิเศษจากเชฟชุมพลเชฟมิชลินสตาร์สองดาวได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเตรียมชามผสมใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า เกลือป่น คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวให้ใส่น้ำตาลทรายแทนก็ได้ พอน้ำตาลเริ่มเข้ากันดีแล้ว ให้เรา ทยอยใส่กะทิที่เราตวงไว้ลงไปนะคะ ทยอยใส่ทยอยนวด จะทำให้ทุกอย่างละลายเข้ากันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เทกะทิส่วนที่เหลือใส่ลงไปแล้วก็นวดให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว จากนั้นให้เราใส่มันม่วงที่บดไว้ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็นวด ให้เข้ากันดีอีกทีนึงค่ะ พอเราคนจนทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็จะได้ความข้นความเหลวประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปค่ะ แล้วให้เราเตรียมพิมพ์ซิลิโคนดอกไม้ที่จะใช้นึ่ง ลายอะไรก็ได้เลือกเอาตามชอบได้เลยนะคะ นำมาทาด้วยน้ำมันมะพร้าว น้ำมันขี้โล ทำจากกะทิเคี่ยวจนได้น้ำมันมะพร้าวแบบนี้ มาทาพิมพ์ก่อน จะทำให้เพิ่มความหอมแล้วก็ขนมของเราจะล่อนง่ายไม่ติดพิมพ์นะคะ แกะง่ายค่ะ ทาบางๆให้ทั่วพิมพ์ทุกอันเลยค่ะ พอเราทาน้ำมันมะพร้าว ทั่วทุกดอกดีแล้วนะคะ ให้นำแป้งมันม่วงของเรา มาบีบเทใส่ลงไปค่ะ วันนี้แพรวใช้ กรวย ที่หยอดแป้งนะคะ จะทำให้หยอดง่ายไม่เลอะเทอะค่ะ พอเราหยอดแป้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตั้งหม้อซึ้ง พอน้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ดียกขึ้นนึ่งค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ พอเรานึ่งขนมของเราครบเวลา สามสิบ นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ ขนมของเราก็สุกได้ที่ดีแล้ว ให้เราปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นขนมก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกจากพิมพ์ดูกันนะคะ พอขนมมันม่วงของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันค่ะ ให้เราค่อยๆแกะขอบให้รอบดีก่อนค่ะ แล้วก็ ดันออกมาแบบนี้ ก็จะร่อนดีไม่มีติดเลยนะคะ แถมยังเงาสวย จาก น้ำมันมะพร้าวที่เราทาไปด้วยนะคะ พอเราแกะออกจากพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เตรียมถ้วยตะไล ที่ทนความร้อนสามารถนึ่งได้ นำขนมที่เราแกะไว้วางใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ นำไปเรียงใส่ซึ้ง แกะขนมมันม่วงของเราออกจากพิมพ์แล้วก็นำมาวางเรียงใส่ถ้วยตะไลทนความร้อนนึ่งได้ให้เต็มซึ้งดีแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวกะทิหน้าขนมถ้วยมันม่วงของเรากันต่อเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แพรเลือกใช้กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดี คั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษ ขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บรรจุภัณฑ์แบบกล่องพร้อมฝาแคปเปิดใช้ง่ายสะดวกแค่เขย่า บิด แล้วก็เทค่ะ สามารถปรุงอาหารทำขนมได้ทันทีเลยนะคะ พอเราเทกะทิของเราใส่ชามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เพิ่มความข้นค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะคะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ขนมมันม่วงที่เราเรียงใส่ถ้วยที่จะใช้นึ่ง แล้วก็นำกะทิที่เราผสมไว้มาคนก่อน ตักเทหยอดใส่ลงไปนะคะ ประมาณ สามส่วนสี่ของถ้วยแบบนี้ค่ะ พอเราเทหยอดกะทิเสร็จเรียบร้อยหมดครบดีแบบนี้แล้ว ให้ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดี ยกขึ้นนึ่งค่ะ ปิดฝาซึ้งแล้วก็นึ่งต่ออีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกว่ากะทิของเราจะสุกได้ที่ดี ด้วยไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ถ้าเกิดใครชอบหน้ากะทิแตกมันให้นึ่งด้วยไฟแรง ถ้าเกิดใครชอบกะทิหน้าเรียบสวย ให้นึ่งด้วยไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ พอเรานึ่งขนมของเราในส่วนของหน้ากะทิครบเวลา สิบห้า นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ เปิดเร็วๆ เดี๋ยวน้ำจะหยดลงหน้าขนมนะคะ สวยงาม น่าซื้อน่าทานสุดๆเลยล่ะค่ะ ให้เราปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นกะทิก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาตักดูเนื้อขนมของเรากันต่อนะคะ ขนมถ้วยมันม่วงดอกไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ ทำออกมาแล้วหน้าตาสวยงามน่าซื้อน่าทานสุดๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูขนมของเรากันนะคะ อืม แป้งตัวขนมมันม่วงมีความนุ่มหนึบหนับหวานกำลังดีสีสวย ตัวกะทิมีความมันๆเค็มนิดๆ เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากันอร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เปลี่ยนจากขนมถ้วยแบบโบราณธรรมดาให้กลายเป็นขนมถ้วยดอกไม้แบบประยุกต์แบบนี้ สะดวกสบายในการขนย้ายแล้วก็หน้าตาสวยงามน่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มมูลค่าอัพราคาได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ